ย้อนกลับไปที่มาตรฐานครับนะเหมือนเดิม เนื้อไม่มีมาตรฐานพิมพ์ไม่มีมาตรฐาน รอยตัดต่อแผ่วเบาอย่างแมวข่วน ไม่มีมาตรฐานวัดค่าไม่ได้ รอยกดหลังกระดาน ทั้งสี่ ไม่มีมาตรฐาน <coughs> มันไม่มีมาตรฐานไง ถามว่าบางทีเราดูเราจะรู้ไหมมันเป็นรอยกดด้วยไม้กระดานทั้งสี่แบบที่ถูกต้อง ไม้กระดานทั้งสี่ ผมไม่รู้กดยังไงแม่พิมพ์เป็นยังไงไปกดยังไงเห็นไหม ตัวแปรมันมีเยอะ นี้ก็บอกก็ดูทีนี้ก็บอกไม่พอเราแย้งไปไม่มีมาตรฐานนะริ้วรอยความเก่าก็ไม่เหมือนกันนะไม่มีเหมือนกัน ไม่มีทางเหมือนกันด้วย เพราะมวลสารไม่เหมือนกัน การเก็บรักษาไม่เหมือนกันต่อให้วาระเดียวกันการเก็บรักษาไม่เหมือนกันนะมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว อย่างที่ผมเคยเล่าอธิบาย มือของเราอ่ะ มือสองมือแล้วนะมือหนึ่งเราไปแช่น้ำสัก15 นาที แล้วเรายกขึ้นมาเทียบกับมือข้างที่ไม่ได้แช่น้ำเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันแล้ว แล้วทำไมอายุมันไม่เท่ากันอ่ะ เท่า แล้วทำไมสีมันไม่เหมือนกันก็มันแช่น้ำไงก็อธิบายได้ไงก็ถูกไง ทีพระสีไม่เหมือนกันริ้วรอยไม่เหมือนกันธรรมชาติไม่เหมือนกันองค์ภาพไม่เหมือนกันแล้วทำไมอธิบายไม่ได้ นี่ผมก็เลยอธิบายได้อยู่นะ แต่เขาอธิบายไม่ได้ นี่พออธิบายไม่ได้ไม่รู้เขาเรียกว่าไม่รู้เหตุ ไม่รู้เหตุที่ส่งผลไงคือมือข้างนึงที่มันแช่น้ำอยู่มันก็ซีดก็เป็นอย่างนั้นพอยกขึ้นมามันขาวไป กว่าอีกมือข้างหนึ่งกลายเป็นอายุไม่เท่ากันย่นไม่เท่ากันเหี่ยวไม่เท่ากัน แล้วมือไหนแท้ มือไหนแท้ โดยที่เขาก็ไม่รู้ว่าถ้ามือมันไปแช่น้ำโดนปูนกัดหรืออะไรมันจะขาว ก็กลายเป็นว่าถ้าเขาให้แท้อีกองค์หนึ่งอีกองค์หนึ่งมันก็ปลอม ถ้าเขาบอกว่ามือข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งแท้อีกข้างหนึ่งมันก็ปลอม เป็นความเชื่อที่เขาคิดว่ามันอายุไม่เท่ากัน สี มันต่างกัน ถูกไหม มันอะไรก็แล้วแต่มันมีเหตุแล้วมันมีผลเนี่ยมันง่ายๆไงผมไม่รู้จะพูดยังไงไงผมก็ยกตัวอย่างอะไรง่ายๆอย่างเงี้ย แล้วไงอ่ะอย่างเนื้อบางขุนพรหมอ่ะที่แช่อยู่น้ำเป็นปีเป็น10 ปีกับไอ้ที่ไม่ได้แช่เลยอยู่ข้างบนเนี่ยมันก็เหมือนกับมือเราเนี่ย เหมือนกันไหม เหมือน แล้วผลของมันเหตุและผลของมันมันก็เหมือนกันแล้วทำไมอ่ะ มันก็แตกต่างกันอยู่แล้วไอ้แช่ทั้งปีไอ้แช่กลางมั่งท่วมมั่งไม่ท่วมมั่ง มันก็ต่างกันอีกแล้ว ไอ้ไม่ท่วมเลยมันก็ต่างกันอีกแล้วแล้วอันไหนอะ ดูคราบ เหมือนกันไหม ไม่เหมือนหรอกนะ ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยเราอย่าไปเชื่ออะไรที่มันไม่มีเหตุผลนะ พอมันซีดไปก็บอกโอ้ยนั่นมันสร้างจากปูน แก่ปูน และข้างหนึ่งอะ ไอ้นี่มันแก่เนื้อ ตลกตลกดีนะแก่มวลสารแก่เนื้อมวลสารนั่นมันแก่ปูนนั่นมันโดนปูนกัดจนขาววอกแล้วท่านนะ จริงก็เนื้อเดียวกันนั่นแหละสมเด็จบางขุนพรหมกับวัดระฆังนะ ไม่งั้นมันจะมีพระสองคลองได้ไง สองคลองเนี่ยคืออะไรดูจากตรงไหน ดูจากเส้นซุ้มอ่ะมันใหญ่ กับเส้นซุ้มมันเล็ก แล้วก็เนื้อมาทางวัดระฆังก็คือแก่มวลสารกับแก่ปูน จริงๆก็เหมือนกันหมดนั่นแหละนะ ก็ถ้าเราดูแบบนั้นนะ วัดระฆังก็มีโอกาสเป็นเส้นเล็กหรือไม่ได้ลงกุ เนื้อก็จะเป็นทางฝั่งวัดระฆัง แต่พิมพ์อยู่ในกุบางขุนพรหม แล้วจะตียังไงบางขุนพรหมไม่ลงกุ ได้ไหม ไม่ได้ตีปลอมไม่มีคราบกุ โอ้พระเจ้าคุณเล่นพระอะไรกันภาษาอะไร ตกลงพระแท้ เพราะอะไร ขี้กุอีกแล้ว ถูกไหมพระบางองค์ไม่มีขี้กุ เขาไม่ได้ลงอ่ะ หรือโอเคระหว่างทำนี่นะเอาง่ายๆท่านปลุกเสกเสร็จแล้วอะไรท่านก็แจกก่อนเอาไปลงกุเงี้ย ถ้าพระที่แจกก่อนลงกุเนี่ยปลอมหมดเลย ในสายตาเซียนนะในสายตาความรู้ของพวกเขาเพราะมันไม่มีคราบกุไงมันเป็นพิมพ์บางขุนพรหมแต่มันไม่มีคราบกุก็ตีปลอมไป นี่ตลกอ่ะนะ ตลกว่ะตลกฮะ นี่พอวัดระฆังเนี่ย พอมีคราบกุแต่ไปอยู่ในกุบางขุนพรหม ไม่เป็นไรท่านเอามาฝากไว้ ว่าไป มันก็พูดได้ทั้งนั้นความรู้บนความเชื่อ เพียงแต่เราอย่าไปเชื่อเขา พยายามคิดแล้วเราหา วิธีข้อโต้แย้งเขาอะไรอย่างนี้นะให้ได้และในส่วนอะไรที่มันไม่ใช่มาตรฐานก็ไม่ต้องไปสนใจมันมากนะ แก่นกระพี้เปลือก อย่างที่ผมบอกเนี่ยแก่นนะแก่นคืออะไรสมมติว่าแก่นคือมาตรฐานมาตรฐานคืออะไรมันต้องมีหน่วยวัดค่า เนื้อมีหน่วยวัดค่าไหมไม่มีก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมาก พิมพ์ มีหน่วยวัดค่าไหมไม่มีก็ไม่ต้องให้ความสนใจมากแค่รู้แค่รู้ ถามว่าเรียนรู้ได้ไหมเรียนรู้ได้ก็เรียนรู้รับรู้ได้ แต่ว่าถ้าถามว่าเอาไอ้พวกรับรู้กับเรียนรู้เนี่ยมันไม่เหมือนกันไงจะไปเอา องค์ไหนเป็นมาตรฐานไม่ได้ ทะเลาะกันตายทุกวันนี้ทะเลาะกันไหมทะเลาะทำไมอ่ะ ก็ไปใช้สิ่งที่ไม่มีมาตรฐานเนื้อพิมพ์ความเก่ารอยตัดต่ออะไรเนี่ยหลังกระดานกดอะไร คนอื่นไม่รู้ด้วยหรอกนะ รู้กันอยู่คนเดียวสองคนในกลุ่มของพวกเขา สากลมันมีคนอยู่20 กว่าคนนะดูเป็นนะ ตลกดีนะ คำว่าสากลของพวกเขาเดี๋ยววันหลังค่อยเล่าให้ฟัง ก็ดูเป็นเซียนใหญ่ดูกันอยู่แค่20 คนมันสากลที่ไหนนะ ภาษาไทยเนี่ยคนไทยอ่านออกเขียนได้เนี่ยนั่งพิมพ์กันมาเนี่ย นะผมอ่านออกไหมผมอ่านออกนะ เนี่ยอย่างท่านเอกมลรัศมีประสาทเนี่ยท่านบอกว่า ไม่ใช่ความเก่าไม่ใช่เนื้อไม่ใช่พิมพ์ไม่ใช่คราบกุ แต่เป็นแม่พิมพ์ขั้นตอนก่อนผลิตขั้นตอนการผลิตแล้วก็มาตรฐานพระก็เป็นแบบนี้คำตอบมันเป็นอย่างนี้เห็นไหมทำไมผมอ่านภาษาไทยออก ผมอ่านออกไงผมเรียนรู้มาถูกผมก็อ่านออกใช่ไหม ทีนี้ มันก็จะไปแปลกอีกตรงที่ว่า พระเครื่องที่บอกว่าเป็นมาตรฐานสากลน่ะ มีคนอยู่20-30 คนน่ะหรือพันตาเอา500 คนอ่านออก บอกว่าเป็นมาตรฐานสากล สากล500 คนนะสากล นะ ภาษาไทยเราเนี่ยนะเมื่อกี้ผมอ่านออกเลยนะ ผมอ่านออกนะคนไทยอ่ะ60-70 ล้านคนนะอ่านออก นะภาษาไทยอ่ะ นะท่านก็อ่านออกท่านก็พิมพ์ได้นี่ไง เป็นภาษาสากลไหม ไม่เป็น อะไรคนตั้ง50-60 ล้านคนไม่เป็นภาษาสากลเหรอ ไม่เป็นภาษาอังกฤษเป็นอย่างเงี้ย อ้าวแล้วทำไมไอ้คน500 คน มันเป็นสากลได้ ไม่แปลกใจเหรอ ไม่สงสัยเหรอครับ ผมสงสัยนะ สากลมันมาจากไหนกันนะสากลรองรับสากลยอมรับ ไหนอ่ะ แค่จะบอกว่าพระแท้มาตรฐานเนี่ยไหนอะมาตรฐานน่ะ แล้วมาตรฐานสากลโอ้โห ห่าง คนอื่นไม่รู้เรื่องเลยรู้กันอยู่แค่นั้นน่ะ สากลตรงไหน และรู้ผิดด้วยนะไม่ใช่รู้ถูกไง วันนี้ก็ไม่ใช้แล้วมาตรฐานสากลน็อกไปแล้ว นะ นั่นแหละคือเราเรียนรู้มาผิดทางกัน แล้วเราก็ไปเชื่อไงเราใส่ความเชื่อพวกเขาว่าเขาโอเคเขารู้มาตรฐาน เขาเพราะอะไรเพราะเขาเคยซื้อเคยขายมันคนละเรื่องกันนะไม่เกี่ยวกับมาตรฐานหรอก คนขายพัดลมมันก็ขายก็เคยซื้อเคยขายมันก็ไม่ได้เป็นเซียนพัดลมนะ มันก็ไม่รู้หรอกว่ามีลวดกี่ขดกี่ขดมีกี่วงกี่อะไรมันก็ขายพัดลม ไม่เกี่ยวกันนะความรู้ความชำนาญกับ ขายได้ คนละเรื่องนะ ผมถึงบอกว่าถ้าเราแยกอะไรให้ละเอียดแล้วเราจะเข้าใจว่า วิชากับค้าขายเนี่ยบางทีมันไปกันไม่ได้ นะคนละเรื่อง การที่เราไปกำหนดอะไรที่มันไม่ถูกต้องให้เป็นนะแล้วคนอื่นเรียนรู้ไม่ได้ มันก็หมายความว่า มันเท่ากับการผูกขาดไง ผูกขาดความรู้แล้วก็คนอื่นเข้าไม่ถึงเมื่อเข้าไม่ถึงเกิดอะไรขึ้นกูจะทำยังไงก็ได้ กูจะตัดสินยังไงก็ได้ กูจะให้เป็นยังไงก็ได้ถูกไหมมันไม่มีมาตรฐานนี่ เพราะสิ่งที่ตัวเองกำหนดมาเป็นมาตรฐานมันไม่ใช่มาตรฐานมันไม่ได้มาตรฐาน นะ ทีนี้ทำไงอ่ะ ไม่มีคนตรวจสอบ ไม่มีคนอธิบายไม่มีคนออกมาให้ความรู้กูก็ใช้กูมึนๆอย่างนั้นนะ ถูกไหมถูกนะผมพูดถูกนะเหตุและผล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 ทีนี้พอผมเข้าไปตรวจสอบย้อนถามอย่างเงี้ยผมก็ถาม บทความผมก็เขียนถาม พอรู้ความจริงพอเพิ่งรู้ว่ามีคนรู้แล้ว ไม่เอาแล้วมาตรฐาน ยกเลิก แล้ววันนี้ตัดสินกันยังไงอ่ะ ใช้ได้ตัดสินล่ะ ความรู้สึกความเชื่อก็เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะถึงมาตรฐานมันไม่มีก็ใช้ความรู้สึกอยู่แล้วนะ อ้างประสบการณ์อยู่แล้วประสบการณ์เป็นความเชื่อไม่มีมาตรฐานเหมือนกัน ไม่มีอะไรเป็นมาตรฐานเลย เนื้อไม่มีมาตรฐาน แต่ละองค์ไม่เหมือนกันพิมพ์ทรงเพี้ยนไปเพี้ยนมาไม่มีมาตรฐาน รอยตัดต่อตัดไงก็ไม่รู้ ความหน้าหงายหน้าอะไรของท่านไม่มีมาตรฐาน ความเก่าไม่มีมาตรฐาน ธรรมชาติความเก่า ไม่มีมาตรฐาน ตรวจสอบไม่ได้ไงไม่มีหน่วยวัดไงอะไรมีหน่วยวัดบ้างเมื่อกี้เนี่ยไม่มี ถูกไหม มีหน่วยวัดอ่ะ ไม่มีก็กำหนดเป็นมาตรฐานไม่ได้ความรู้เดิม มันที่เราเรียนรู้มามันกำหนดเป็นมาตรฐานไม่ได้ ถูกไหมจะมาบอกว่า ความเชื่อ ได้เป็นความเชื่อความเชื่อมันไม่มีมาตรฐานหรอกนะ เชื่อว่าแท้ มาตรฐานอยู่ตรงไหน ใครเชื่อ นู่นไงคนนู้นคนนี้คนนี้นายกนายขอนายขออ่ะ ความเชื่อว่าแท้มันแท้ไงอ่ะ ถ้าจะอธิบายความแท้แบบนั้นคนอื่นก็อธิบายเอาพระปลอมมาอธิบายแบบนั้นได้เหมือนกัน และที่สำคัญเวลาบางทีองค์ไหนแท้มั่งไม่แท้มั่งท่านยังไม่รู้เลยเพราะอะไรเพราะการตัดสินเป็นกลุ่มถูกไหม มันรับผิดชอบร่วมกันนะ ถูกไหม ถูกนะ คือถ้า20 คนนะเห็นว่าแท้ แล้วพอวันหลังมามันไม่ใช่อ่ะ รับผิดชอบร่วมกันป่ะล่ะ หรือไม่ไม่ต้อง วงการนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะไม่ต้องรับผิดชอบเลย ตัดสินไปแล้วแท้ยังไงไม่รู้ มาตรฐานตรงไหนไม่รู้ หลักการอะไร ก็เนื้อดูพิมพ์ดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าดูรอยตัดต่อ แล้วก็ใช้ประสบการณ์ประสบการณ์ไม่มีมาตรฐาน เคยซื้อเคยขายมามากก็ไม่มีมาตรฐานไงใครจะไปรู้กับท่าน ประสบการณ์แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ ประสบการณ์การซื้อการขายมันก็เหมือนกับประสบการณ์การเล่นกีฬาอย่างถ้าใครตีกอล์ฟก็น่าจะเข้าใจ นะ การหวดการเลือกไม้การใช้ไม้แล้วแต่ประสบการณ์มันก็ยังมีตัวแปรเรื่องทิศทางลมอะไรอีกเยอะแยะไปหมดนะ อ้างประสบการณ์ใครจะไปรู้กับท่านนะ ถ้ารู้อย่างท่านนะแม่งก็เป็นนักกอล์ฟมือหนึ่ง ของโลกไปหมดแล้วนะ ทั้งหมดมันต้องฝึกฝนและเรียนรู้ประสบการณ์ช่วยได้แต่ว่าไปกำหนดให้มันเป็นมาตรฐานจากประสบการณ์เราไม่ได้นะ เพราะประสบการณ์เราไม่มีมาตรฐาน